เมื่ออย่าทายตอนนี้หลายเยอะ
นะ นั่นสั่นแล้วเห็นบ่
จะสั่นหลังกระทายอย่าของส่วนตัว
ญาติหมู่ไทยญาติเจ้าของยื้อแม่เอา
พระเจ้าก็ย่างฟังพระเจ้าก็บ่จื้อหลานบ่ได้อยู่
มาแม่มากินข้าวพ
หลาบ่คือปกหมองไหนี่
น้องเฮา นี่ครับ สำหรับแนวกินเราวันนี้
บรรยากาศจ้ะพี่น้อง
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผ่ม
แนวกินสาวน้อยมีแต่แนวแซ บแซ่บ
อันนี้แก้วยังก่อน อันนี้แก้วนี่เฮาเฮ็ดเอาเองนะครับนี่ต้มปลานี่เฮาก็เฮ็ดเอาเอง
อันนู้ไปตักเอาอีกจักถ้วยก่อนค่ะ
ฮะ
นู้ไปตักเอาอีกจักถ้วย
ห้วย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 
ผมว่าเอา
ปาด นี่น้องป๋อมแป๋มนั่งอยู่นี่นะครับพี่น้องครับ
ไอ้
อ่ะ
ไอ้บ่เกือบลา
เฮ้ยบ่ต่างกันดอก
อ่ะ
บอก
เกือบลาขั้นจมน้ำบ่มีรอยบ่ว่าน้ำมันเข้าเกือบ
ลูกน้องไปหาแนวกิน ซ้ำครับโอ้ยลืม
ลืมหยังไป
บอกลูกน้องไปหาแนวกิน ซ้ำบอกเจ้าของครับ จักเสียใส่แล้วลูกน้องตัวนี้หาบ่เห็นละ เอาไว้นี่นะครับพี่น้องเฮา นี่ สงสัยสิไปเข้าห้องน้ำ พี่น้องเขาไปเบิ่งครับไปเบิ่ง เพิ่นนะ โอ้ ของอยู่ศิลปินมื้อนี้คือแบบ เลือดแห้งนะครับพี่น้องครับแบบเลือดแห้ง ดีครับพี่น้องครับดีครับ โอ้ มาเด้อครับกินข้าวอีกเทื่อนึง
มาเด้อค่ะมาเด้อ
ปาดโธ่ กินหลายบ่ได้ดอกครับย่าน บ่ย่านอ้วน
รู้สิเศร้ากินเรื่องนี้ล่ะ
โอ้ โอ้ย นี่ครับแนวกินข้าวมื้อนี้พี่น้อง
โอ้ยยังไม่เห็นทั้งสี่
เนี่ย นี่
เขาไม่ได้มากหรอกนี่ของข่อยมาแล้ว
เธอน่ะแพ้ตันแล้ว
เนี่ย
เปิดตัวตั้งนานแล้วยังมีความหวังอยู่เหรอ
เอ้า ครับสวัสดีครับ
ไปก่อนนะครับผมไม่อยากเจอพี่กรรชัยครับ
เนี่ย คือสั่งเล่าครับ คือสั่งเล่าครับแต่เดี๋ยวนี้
เห็นหน้าผมบ่ได้เลยเห็นบ่
อ้างกันแล้ว
เห็นหน้าผมบ่ได้เลย
อ้างกันแล้วบัดนี้ เอ้าป๋อมแป๋มมาหันคืออยู่ทางพระ
ไอ้พี่ถ้าเป็นคนมีความคิด
เฮ้ยเพิ่นกินรถเพิ่นแขวดีเฮาแขวบ่ดี
เขานี่เลียหลุดเลยติดแขวบ่
พี่น้องเฮา เห็นไหม
เอาตังกะลี่วัดกะมา
อันนี้เฮาภารกิจต่อไปคือเฮาได้ ถ้วยโฟมมาเฮาสิมาเอาข้าวนะครับผม ข้าวเหนียวร้อนๆอยู่ไสวะ
อยู่ในถังน้ำแข็ง
นี่เด้มันบ่มีมันเบิดแค่นี้ บ่แม่นทางนี้
ในตักษาที่เป็นคนป่า
เสื้อต้องถามพี่การชัยครับมีเสื้อไหม
โอ้ไม่มีครับ
โอ้ยล้มมาแล้ว
เชื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้ลมมาแล้วครับ แมวจริงวะหัน
เดี๋ยวเอาคนนี้นะคะ นี่แม่ไม่เป็นตาแซ่บ
บ่มาครับบ่มีตกครับมื้อนี้ สวัสดีครับ
บ่แม่แรงหลาย
บ่แม่นครับแม่เลย
วันนี้ไปตะไคร้แล้วเหรอ
วันนี้ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ วันนี้ครับ
เจ๊ใจดี
จะมายังไงก็ไม่กลัวนะครับ วันนี้
ก็ฝันว่าเขาจมป่านี้ เขามาเจอปลาเผามาแล้ว
เจอปลาเผามา มาเจอปลานิ่นต้มปลานิ่นพอดี
จะกินข้าวร้อนๆค่ะจะเอา
ไปเอาปลาเผามาใส่หม้อ
นี่
โอ้ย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 
นี่ปลาเผาต้องแพง190
แล้วเอาเข่าไปกิน
แค่นั้นจบ
ไม่ได้ที่สุดร้อน
ผู้ใดมาเห็นกันแล้วมั้ง
โมเมนต์กระมังครับกระทะครับ
กระทายมือละทายมือละห่า
บาส ผมแปมได้จักคลิปแล้ว
มันนี้ไม่ได้99คลิปเลย
โอ้ย กินเขาวกินน้ำได้เด้อล่ะเด้อ
โอ้ยเขามาได้เครื่องพ่อขาย
ใกล้สีซ้ำเพิ่นแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
หมายถึงว่าขาลี
ขารีบ <laughs> ก็เว้ารัดเถอะเดี๋ยวนี้ว่าท่านได้เว้าแล้วอยู่เว้ารัดเลยไป
อยากกินน่ะอยากกินน่ะซื้อถั่วเกิน
นี่ไง
ไปเดินงานสักครั้งหรือยัง
ห่วย
ไปหน้างาน
เว้าให้อ้ายอยู่ว่างหันนะท่านฮักกันแล้วไหมถ่ายคลิปได้มื้อละ5,000 6,000สิมากินกับข้าวคั่วพะนาวาเว้าให้เฮาไหม
เอาเวลาให้คลิปในมือละพันนึงเนาะ
เดียว
อ้าย150นึงอ้ายยังบ่ปาก ยังแมวอยู่บ่ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะ
มีชุดเครื่องครัวบริการค่ะ
บริการทุกระดับประทับใจ
กินเสร็จแล้วไม่ต้องล้างทิ้งเลยค่ะ
ใช่
ล้างมาคืนแม่ครัว
มันเป็นแบบ สะดวกของเขาเนาะ
ต้องไปแล้วบาท50ค่ะ
ครับผม
อันนี้งานกับมือเลยดี
เนี่ย
ตักแกงปลาแป๊บนึงค่ะ
แล้วแต่เลยค่ะ
ปากเลย
ค่ะอยู่นี่นะ
โอ้เขามาห่อนดีสินะห่อนบ่ ลองมึงเด้อ
อ่อนอุ่น
ห่อนแบบ เออเออเออห่วยห่อนอุ่นเจ้าคือตัวผม ครับ เออเออเออ
ฉันเจอแต่น้ำแล้วค่ะดิฉันจะซดน้
บ่อยู่ใน
เอาตอนได้เห็นว่าเอาตอนเด้อ
นี่ เราได้แล้วนะครับทุกคนโอ้
กินสักคนสิกินสักคน
นี่ครับผม
มีคนละค่ะกินผู้เดียว
ห่วยบ่ให้อายกินน้ำติ
กินน้ำไหม ป้าได้มันเห็นหน้าไปแต่เขินก็มากไปหลายแท้
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดจังไดเดี๋ยวนี้อ้ายนี่แหละเป็นผู้เฮ็ด เป็นผู้เกี่ยวเขานะ ทุกคนครับ เราได้ข้าวเหนียวไปแล้ว เป็นน้ำไผ่ เป็นเจ้าของหิวเข่าวะนะ ครับพี่น้องเฮาเนี่ย เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา นี่เด้หม่องกินข้าวเฮา ยังเหลืออีกอยู่เด้พี่น้องครับ ยังต้องออกไปซื้อแนวกินอีกเด้ ผมเห็นปิ้งไก่อยู่ข้างนอก ผมสิไปซื้อปิ้งไก่นะครับ ตอนนี้กับข้าวเรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้าวเหนียวเราก็มีแล้วนะครับผม ที่เหลืออีกก็คือปิ้งไก่อยู่ข้างรถนะครับผม แต่เราสิไปเลาะหาปิ้งไก่อีก อ้ายย่างใกล้สิเป็นแนวอื่นเลยเด้อนี่ ย่างอยู่นี่แปดรอบแล้ว นี่ครับ สรุปแล้วเราสิไปหาปิ้งไก่นะครับพี่น้องเฮา แต่ว่าคลิปเฮาคือสิยาวแท้ล่ะ นี่เดี๋ยวคนหน่อยมาแล้ว คนหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งได้บ่นี่ครับ นั่งได้บ่นี่ครับ
เต้นร่วมจ้ะ
เต้นร่วม ไม่น่าจะมีนะครับวันนี้ หนูเข้าไปข้างในนี่ครับนี่ บ่ล็อกไหนก็ล็อกหนึ่ง เพิ่นอาจจะเตรียม ใช่ครับ แหม เอ้า ฟังทางผีกันแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็สิลงคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อน ไม่ยังดอกสิย่างไปตลาด ย้านมีเสียงเพลง มันสิได้ตัดคลิปพี่พิสุอยู่ข้างนอก เนี่ยครับ นี่ไง
ฮอดดี้ ฮอดดี้ เอาละ
ฮะ ทางใดอ้าย
เอาละ เอาละ เขาปั่นไฟแล้วบ่
เขากินข้าวป้าห้วย ปั่นหน่อยดิ เอาพี่น้องเฮา สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้กันแล้วกันครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ